นี่เป็นบรรยากาศข้างเวทีที่เฮาสิเล่นมื้อแลงครับ พุ้นมีร้านค้ามาหลายร้านหลายอย่าง ขายเสื้อ ขายผ้าขนหนูว่า 10 บาท โอ้ ราคาถูกดี ตัวละ 10 บาทพุ้นล่ะ อาจารย์บิวกับอาจารย์ไก่ซื้อไปแล้วผู้ละสี่ผืนห้าผืนครับ ผ้าขนหนูเอาไว้แต่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ข้างๆ ก็จะมีการ พุ้นล่ะ หมูครับ หมูคือน่ารักแท้เนาะ เขาเอิ้นหมูพันธุ์หยัง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเบิ่งได้เด้อนี่ ก็จะให้ป้อนนมบ่ ป้อนอาหารบ่ ลักษณะหมูน่ารักมากครับ มีตัวอ้วนๆ ป้อนนมหมู 1 ขวด 20 บาท 3 ขวด 50 อ๋อครับ เขาเจ้าก็จะเฮ็ดการค้าจังซี่ พุ้นล่ะ ข้างๆ ก็จะมีอีหยังเนี่ย น้ำชนิดต่างๆ โอ้ ตาแซ่บของเขาเจ้าตัวละครับ พุ้นล่ะ ย่างไปเรื่อยๆ พากันย่างเลาะเบิ่งในงานซะก่อนเนาะ ค่อยขึ้นเวทีครับ พุ้นล่ะ น้ำ ผู้ใดหิวน้ำก็มาข้างๆ นี่ละ หลายคักน้ำเขาเจ้าก็ได้ พุ้นไส้กรอกก็มี มีไส้กรอกเป็นคอเป็นคอเป็นคอ เขาเจ้าย่าง โอ้ ตาแซ่บของเขาเจ้าตัวละครับ หมูปิ้งก็มี หมูปิ้งพุ้น มีอีหยังแน่พุ้น หมูปิ้งข้าวเหนียว โอ้ หลายอย่าง อันนี้แหนมบ่นี่ อันนี้ยำ ร้านยำแหนม ตาแซ่บ นี่ขาดบ่ได้ โรตีสายไหมอยุธยา
หยังเขาเอิ้น
มาจากอยุธยาเองจ้า ว่าซั่นว่า ตาแซ่บของเขาเจ้าอยู่
ก็ไม่ไหมนี่
โรตีสายไหม แต่ว่าผมต้องลดน้ำตาลก่อนครับซุมื้อนี้ เพราะว่าอ้วนหลังคักหลาย กินบ่ได้ อยากกินอยู่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นขนมหยังก่อน ขนมเบื้องบ่ หรือจั่งใด ผมบ่จักคือกัน เขาเจ้าเอิ้นขนมหยังบ่ แต่ว่าแซ่บเด้ หลากหลายขนมนี่กะละแมบ่ เหรอ กะละแมชนิดต่างๆ รสใบเตย รสหยังแน่พุ้นล่ะ หลายสิ่งหลายอย่างหลายแนว เนี่ย ขาดบ่ได้ ร้านแมงทอด อีปูทอด หัวกุ้งทอด อันนี้มันอีหยังเนี่ย ดักแด้บ่นี่ ตั๊กแตนทอด จิโปมใหญ่ เขาเจ้าคือเฮ็ดได้ใหญ่คักแท้ จิโปมมาใส่ จิโปมทอด จิ้งหรีดทอด พุ้นล่ะ ดักแด้ แมงสะดิ้งทอด หนอนรถด่วนทอด พุ้นล่ะ หนอนบักพร้าวทอด โอ้ พุ้น แมงสะดิ้ง แมงอิหยัง จิ้งหรีดทอด หลายอย่างของเขาเจ้านี่เป็นร้านอีหยังนี่ อันนี้ก็ตาแซ่บคือกันครับ มีฮอดแซลมอน พุ้นล่ะ ตาแซ่บของเจ้ามีย่างปลาหมึก ผู้ใดมักอาหารทะเล แต่บอกผมนี่ต้องระมัดระวังที่สุดในการเดินทาง ห้ามกินอาหารพวกประเภทที่เสี่ยงต่อการเฮ็ดให้ขับถ่ายได้ง่ายนะครับ เพราะว่านี่เป็นอุปสรรคในการเล่นดนตรีอย่างมากเลย พุ้นล่ะ อย่างมาก อย่างแซ่บ อาจารย์ไก่กับอาจารย์บิวเลาะหาอีหยังแล้ว อยากกิน อยากกินอีหยังบุ เพิ่นหักบ่ได้ซื้อเทื่อ ใส่เสื้อดำไปนัดกันมา สวัสดีครับ